สวัสดีครับผมวันนี้ร้านนครทรัพย์ยางยนต์นะครับ พามาชมตัวล้อ RK-ll นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเรียกถูกหรือเปล่าแต่โลโก้ตรงนี้มันเขียนว่า RK-ll นะครับ ตัวนี้เป็นล้องานไทยนะครับขอบ สิบแปด นิ้ว กว้าง แปด ออฟ สามสิบห้า ใส่กับพวกรถเก๋งทุกรุ่นนะครับไม่ล้นเลยนะครับตัวนี้สเปคไม่ล้นนะครับเป็นสีดำเงานะครับเป็นลายดาวสีดำเงา ลายดาวก้านคู่นะก้านมันจะเป็นคู่เห็นไหม ไปดูใกล้ๆนะครับตรงนี้ตรงรุ่น ห้ารู หนึ่งร้อยสิบสี่ นะครับกับพวก Civic Accord Camry HRV CRV อะไรพวกนี้ใส่ได้หมดเลยนะครับ ก้านจะเป็นก้านคู่มีมิติข้างในอ่า มันจะแบบ Transformer อะล้อแบบออกแบบมา Transformer มากๆอ่ะสวยเลยอ่ะ ก้านจะมีมิติที่ล้นเอ่อเขาเรียกว่า over over ออกมาเท่าขอบล้อนะครับอ่า over ออกมาเท่าขอบล้อแล้วก็จะมีความยกนิดนึงองศายกแบบเขาเรียกว่ายกแบบเอียงนิดนึงนะครับแต่ก้านนะครับองศาเท่ากับตัวขอบล้อด้านนอกเลยนะ ขับดีๆนะครับ ล้อจะเป็นสีดำเงานะครับตรงนี้จะมีฝาให้นะครับชื่อว่า RK-ll นะครับล้อตัวนี้ มิติมันแบบ Transformer มากๆเลยนะ Civic พวกสาย Civic อะไรพวกนี้หล่อเลยนะ Mazda สามอะไรพวกนี้ใส่ได้หมดเลยนะครับ ตรงนี้จะมีความลึกอยู่ด้วยนะ ตรงนี้จะเป็นมิติหนึ่งชั้นแล้วตรงนี้ชั้นที่สองนะครับความลึกอยู่ประมาณนิ้วครึ่งถึงสองนิ้วเลยนะครับตรงนี้ แต่ระยะก้านเนี่ยก้านมีความหนานะครับความแข็งแรงมากๆเลยครับเห็นไหมก้านจะมีความหนามากๆเลยนะ สวยเลยอ่ะ ผมว่าตัวนี้น่าจะขายดีมากๆนะครับตอนนี้เหลือแค่สองชุดนะครับในราคา หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทล้อเปล่านะครับ ถ้าพร้อมยางเริ่มต้นบวกเงิน แปดพัน จนถึง หนึ่งหมื่น บาทนะครับ แล้วแต่รุ่นนะครับ โอเคนะครับก็ลองดูเอาไว้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกแล้วกันนะครับสำหรับ สายรถห้ารูนะครับรถเก๋งห้ารูกระบะใส่ได้นะไม่ล้นแน่นอนนะครับเอาไปแปลงดุมยังไม่ล้นเลยนะ รีโวนี่หุบเลยนะครับวีโก้นี่กำลังพอดีซุ้มนะครับ สนใจสอบถามได้เลยนะครับล้อลายดาวตัวนี้สอบสอบถามได้ที่นครทรัพย์ยางยนต์ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า สี่ ศูนย์ เก้า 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 สวัสดีครับ Perfect.